ระดับดีก็จะมีอยู่สามคน นอกนั้นก็ปานกลาง แล้วก็ที่มีปัญหาก็คือคนที่ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ก็จะมีอยู่ หนึ่งคนคือหนักมาก ก็เลยคิด มาทำเป็นนวัตกรรมก็คือสร้างสื่อ แล้วก็จัดกิจกรรมสื่อนี้ก็ จัดเป็น แบบแบบทดสอบ ก็คือได้มาทำเป็นแบบ ทดสอบให้นักเรียนอ่าแบบฝึกค่ะทำเป็นแบบฝึกการอ่าน เริ่มต้นที่การฝึกอ่านพยัญชนะก่อน อ่านักเรียนจะอ่านออกเขียนได้ก็คือต้องต้องแม่นในตัวพยัญชนะออกเสียงพยัญชนะได้ ก็ทำเป็นแบบฝึกอ่านพยัญชนะ แล้วก็เรียนรู้สระ นักเรียนต้องจำสระได้ อ่าที่ทำมาก็คือแบบฝึกอ่านพยัญชนะ แบบฝึกอ่านสระ แล้วก็เอามาทำเป็น แบบฝึกผสมคำ อ่าโดยใช้เวลาที่ฝึกนักเรียนคนที่มีปัญหาก็คือช่วงเที่ยง ค่ะจากผลการที่ได้ฝึกมา ก็ อ่านักเรียนก็จะมีผลการเรียนที่อ่ามีผลการอ่านที่พัฒนาขึ้น จากที่ไม่รู้เลยจำอะไรไม่ได้ ก็จะอ่านได้เขียนได้แต่ก็คือเพิ่งทำในช่วงเทอมนี้ เพราะฉะนั้นผลมันก็ยังไม่ค่อย คือแค่พัฒนาขึ้นมาแต่ถ้าจะให้แบบดีเลยมันก็ก็ยังไม่ได้ ค่ะนี่นี่คือประเด็นท้าทายก็ก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ ก็จะทำเป็นแบบ ก็คือเป็นแบบทดสอบให้อ่าน ไม่ว่าจะเป็นอ่านคำ อ่านผสมคำแล้วก็อ่านข้อความที่ที่จะทำมานะคะแล้วก็ให้นักเรียนอ่าน การปฏิบัติก็คือนักเรียนจะต้องอ่านเป็นกลุ่ม อ่าเพื่อให้ช่วยเพื่อนที่ยังอ่านไม่ได้ก่อน อ่านเมื่ออ่านเป็นกลุ่มแล้วก็จับคู่อ่าให้เขาฝึกอ่าน อ่าลำดับสุดท้ายก็คือให้มาทดสอบกับคุณครูด้วยการอ่านอ่านเดี่ยว ค่ะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดำเนินการ แต่ว่าผลก็ก็คือเริ่มพัฒนาได้มีมี คิดว่า ถ้าจบ หรือในสัก ปลายปีนักเรียนก็น่าจะมีผลการเรียนที่ดีขึ้นหวังว่าคือคาดหวังว่าเขาจะดีขึ้นค่ะ ค่ะนี่นี่คือเรื่องที่ที่กำลังทำอยู่ค่ะ